วันนี้จริงๆมาเยือนลาวเป็นประเทศแรก
เออเออดี
ตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
จ้ะ
ใช่แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานประเทศนะคะท่านทองลุน ศรีสุลิตที่วันนี้ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะดีใจมากๆที่ได้มาแล้วก็แสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าประเทศไทยกับลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอด เนื่องจากว่าพอวันนี้มีโอกาสได้มา Official Visit นะคะก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจกับลาวมากๆเพราะเราเป็นเพื่อนบ้านเป็นพี่น้องกันมานานสนิทกันสัมพันธ์กันมายาวนานปีหน้าก็ครบ75 ปี แล้วก็นานมากนะคะแล้วก็อีกอย่างเป็นประเทศที่เวลาไปเยือนเนี่ยได้ใช้ภาษาไทย โอ้สบายเลยคุยกันง่ายเลยในเรื่องของ online scam ในเรื่องของการค้ามนุษย์แล้วก็เป็นเรื่องของหมอกควันระหว่างประเทศในสี่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้คุยกันเมื่อกี้ในรายละเอียดว่ากระทรวงไหนเกี่ยวข้องบ้างก็จะร่วมมือกันแก้ปัญหาแล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวข้องของ ไม่ว่าจะเป็น หัวหน้าระดับไหนก็ให้มาคุยกันทั้งสองประเทศ